สวัสดีครับ TeeLek กลับมาอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็ happy หน่อยนะ เพราะว่า BITCOIN มันขึ้นนะครับ ก็ เดี๋ยวเรามาอัปเดตกันนะครับ แล้วก็ เดี๋ยวมีเล่าโปรเจกต์ถัดไปด้วยนะครับ ตอนนี้เราทำบอท ตัวแรกเสร็จแล้วเนาะ ก็จะมีบอทตัวที่ 2ทำ ต่อมานะครับ โอเค นะครับ เมื่อวานก็ ตัวกราฟตัดขึ้นนะครับ เราก็เลยทำการขาย short ออกเนาะ ตรงนี้นะครับ ก็ทำการขาย short ออกนะครับ แล้วก็ทำการซื้อ long เพิ่มซื้อ long เป็น long 2เนาะ ก็เป็น long USDC นะครับ BTC USDC เนาะ 1 ไม้นะครับ ก็ พอซื้อปุ๊บเนี่ย เราก็ปล่อยให้มันวิ่งขึ้นไปอย่างนี้นะครับ แล้วก็ทำการขายออกนะครับ ขาย long 2ออกตอนที่มันตัดลงเป็นแดงเนาะ เป็นแดงแรกเราก็ขายเลยนะครับ ก็ จุดนี้ทำไมถึงรีบขายก็คือเราจะใช้ long 2เนี่ยเป็นตัว ทำกำไร เพื่อที่จะเอา ตอนที่เราขาดทุนเรื่องของ <coughs> ตอน hedging short นะครับ hedging short เราจะมีการซื้อขายขายขาดทุนบ้างนะครับ แต่ว่าถ้าเรา ซื้อ long ด้วยเนี่ย เราก็ตอนที่มันวิ่งเนี่ยนะครับ เราก็จะมี เหมือนกับมีกำไรเพิ่มขึ้นมา ก็ หมายความว่าเราจะสามารถ ทำการ hedging ได้ฟรีนะครับ เพราะว่าเราได้กำไรมาจาก การซื้อ long 2 ตัวที่2นะครับ ประมาณนี้ ก็เลยไม่ได้แบบ ทิ้งค้างไว้เนาะ เราก็รีบ take profit เลยตอนที่มันแดงนะครับ ก็ มันก็ขึ้นไปต่อ โอเค ก็เสียดายนิดนึงเหมือนกัน เพราะว่าถ้ามันมาแดงตรงนี้เราก็อาจจะได้กำไรเพิ่มอีกสักประมาณนิดนึงนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไร เราขายตรงนี้ไปแล้วก็จบนะครับ โอเค ทีนี้พอมันขึ้นมานะครับ ตรงนี้เราก็จะเหลือแค่ long เดียวนะครับ เราจะเหลือแค่ long เดียวนะครับ long แต่ BTC USDT นะครับ ก็ เป็น long 100x เลยนะครับ เราก็ใช้ 100x เลย เสร็จแล้วพอมันวิ่งขึ้นก็ โอเค ประมาณนี้ ทีนี้ตอนนี้ก็เริ่ม ร่วงลงมาแล้วนะครับ แต่ก็ยังไม่ hedging นะ เพราะว่าเส้น hedging เราคือตรงนี้นะครับ เราก็มีข้างบนด้วยนะครับ ข้างบนเนี่ยไม่ได้ใช้ละ เพราะว่ามันร่วงลงมายังไม่ทะลุเนาะ ก็ถ้าตรงนี้ขึ้นไปแตะตรงนี้ตัดขึ้น เราก็แตะลงมาเนี่ยเราก็จะ hedging ตรงนี้เลย แต่พอดีมันไม่แตะเนาะเราก็ยังไม่ hedging เนาะเราก็ มารอดูตรงนี้ แล้วก็ถ้ามันตัดลงเนี่ย เราก็จะเริ่ม hedging ใหม่ ก็จะทำ process ด้านล่างตรงนี้ ด้านหลังเนี่ยที่เคยทำนะครับ ต่อนะครับ ประมาณนี้ ก็ โอเค ก็ ถือว่าบอทค่อนข้างทำงานได้ดีแล้วนะครับ การ hedging ขึ้นลงก็ไม่ได้ขาดทุนเยอะนะครับ แล้วก็ พอมันวิ่งเนี่ย เราก็ทำกำไรกลับคืนมาได้เนาะแล้วก็ทำให้พอร์ตเนี่ยบวกขึ้นมานิดหน่อยนะครับ ก็ถือว่าโอเคละสำหรับบอทตัวเวอร์ชัน2นะครับ Fast DCA เวอร์ชัน2มาดูตัวพอร์ตจริงกันนิดนึงเนาะ โอเค ก็ตอนนี้เหลือแค่ long ไม้เดียวนะครับ ก็จะเหลือ 0.87 เนาะประมาณนี้ แล้วก็ พอร์ตของเราก็โตขึ้นมานิดหน่อยเป็น580 579 นะครับ ประมาณนี้ ก็ตอนนี้กำลังร่วงอยู่ก็มันก็จะลดลงมาหน่อยนึงเนาะ โอเค อ่ะมาแล้วนะครับ ก็เมื่อกี้นี้มันเป็น 590 เนาะผมก็เลย จดไว้เป็น 590 นะครับ ก็กำลังจะยกขึ้นแล้วกันเอาประมาณนี้เนาะ ถ้ามันลงมาอีกก็จะ hedging นะครับ ก็จะไม่ได้เสียลดลงมาต่ำกว่า 590 ละ ก็อาจจะสัก 550 อะไรเงี้ยนะครับ ก็คงไม่ต่ำกว่านั้น ประมาณนี้เนาะ โอเค โอเค ต่อมาครับ ก็ตอนนี้ เราได้บอทตัวแรกนะครับ Fast DCA เวอร์ชัน2 เนาะ ก็ work แล้วนะครับ ตัว Fast DCA เนี่ยก็จะเป็นบอทที่ทำงานบนความเสี่ยงสูงนะครับ แล้วก็มีผลตอบแทนสูง ก็ถ้าสมมติบนขาขึ้นเนี่ย สักเดือนหนึ่งเราก็ทำ100%ได้ละนะครับ หรือแบบครึ่งเดือน 2 อาทิตย์เนี่ยก็100%ได้ละ ส่วนบนขาลงเราก็รอเนาะ แต่ว่า มีอีกไอเดียหนึ่งที่กำลัง พัฒนาอยู่นะครับ ก็คือเดี๋ยวจะทำเป็นบอทสำหรับ ความเสี่ยงต่ำ ดีไหม ก็คือเอาเราเดี๋ยวเราเอากำไรจากบอทความเสี่ยงสูงเนี่ย ก็ตัดออกมาบางส่วนเนาะ พอมันกำไรขึ้นมาปุ๊บ เราก็อาจจะแบ่งกำไรความเสี่ยงสูงเนี่ยมาลงในพอร์ตความเสี่ยงต่ำนะครับ ก็สำหรับผมก็ไม่ได้ต่ำมากนะสำหรับคนอื่นน่าจะเสี่ยงอยู่เหมือนกัน แต่ถ้าเทียบกับตัวนี้แล้วเนี่ย มันจะเสี่ยงสูงมากเนาะ บอทตัวถัดมาเนี่ยนะครับก็ จะใช้หลักการ VA นะครับ Value Averaging เนาะ ก็คือถ้าเราเห็นกราฟตัว Bitcoin มันก็จะพุ่งขึ้นอย่างนี้ใช่ไหมแล้วก็ลงลงมาแรงๆอย่างนี้นะครับ แล้วก็มีทองคำด้วยทองคำก็จะแบบพุ่งขึ้นแล้วก็ลงแรงๆอะไรเงี้ยนะครับ เราก็จะใช้การ ใช้เส้นค่าเฉลี่ยของทั้งสองกราฟเนี่ยนะครับเป็นกราฟหลัก ใช่ไหมเราก็อาจจะใช้หลักการของ FastDCA มาช่วยนิดหน่อยนะครับเพื่อที่ ผมต้องการสร้าง พอร์ตที่มันจะโตขึ้นเรื่อยๆ ค่อยๆโต ถ้ามันขึ้นแรงเนี่ยเราก็จะขายออกถ้ามันลงแรงเราก็จะซื้อเพิ่มนะครับเป็นหลักการของ VA เนาะ Value Averaging ผมต้องการจะสร้าง พอร์ต ที่มัน มีมูลค่าค่อยๆโตขึ้นเรื่อยๆนะครับค่อยๆโตขึ้นเรื่อยๆอย่างนี้ ไม่ขึ้นไม่ลงไม่ขึ้นไม่ลงอย่างนี้นะ เราก็จะทำการ value averaging ไว้อย่างนี้นะครับพอมีเงินเติมเข้ามาปุ๊บ พอร์ตก็จะเพิ่มขึ้นแล้วก็เพิ่มขึ้นต่อไปเรื่อยๆอย่างนี้พอมีเงินมาเติมปุ๊บพอร์ตก็จะเพิ่มขึ้นแล้วก็เพิ่มแล้วก็ขึ้นต่อไปอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับ ถึงแม้ว่ากราฟมันจะร่วงลงนะ กราฟมันจะร่วงลง มูลค่าของพอร์ตของเราก็จะยัง คงขึ้นต่อ ทำได้ไหม มูลค่านะครับมูลค่า ก็ มี concept เรียบร้อยแล้วนะครับเรียกว่า ผมวางกลยุทธ์เอาไว้ละเรียบร้อยเหลือ tactic ที่มันเหมาะสมเนาะ ก็จะเป็นตัวที่2นะครับ ซึ่งก็ เหมือนเดิมถ้าทำเสร็จก็เดี๋ยวเอามาเปิดให้ใช้กันนะครับก็เหมาะสำหรับคนที่ ไม่ชอบให้มันแบบขึ้นลงเยอะๆนะครับก็อาจจะมาใช้ตัวนี้เป็นตัวที่2นะครับ โอเคก็เอาไว้ใช้เก็บพวก BITCOIN ทองคำที่มันเป็นขาขึ้นแล้วก็ ไม่จริงๆใช้กับหุ้นอะไรพวกนี้ก็ได้เนาะ ใช้หลักการ VA นะครับ ยังไม่แน่ใจยังไม่ชัวร์ว่าอาจจะใช้ leverage เยอะหรือเปล่าหรือว่าอาจจะไม่ใช้ leverage เลยนะครับ ถ้าไม่ใช้ leverage เลยก็ จะง่ายหน่อย แต่ถ้าใช้ leverage เราก็จะมีกำไรเพิ่มขึ้นหลายเท่าตัวเนาะแต่ว่า ก็จะมีความซับซ้อนมากขึ้นนะครับความเสี่ยงก็จะเพิ่มขึ้นเนาะ โอเค วันนี้ก็ น่าจะประมาณนี้ ช่วงนี้มี เพื่อนๆนะครับมีเพื่อนที่ผมก็อายุ46 47แล้วมั้ง ก็มีเพื่อนๆ ทยอยเสียชีวิตกันเนาะก็ มีข่าวมา เนี่ยเดี๋ยวต้องไปร่วมงาน2คนนะครับ ก็ เศร้าเหมือนกันนะ เพราะว่าจริงๆตัวเราเองก็ ไม่ค่อยจะได้แข็งแรงเท่าไหร่ ก็ไม่รู้จะไปเมื่อไหร่เนาะ ก็เศร้าเหมือนกัน ก็ไม่เป็นไรชีวิตมันก็มีแค่นี้ครับ ถ้าผมทำบอทสำเร็จเนาะ แล้วก็ทำให้มันเป็น service ที่ถ้าผมตายไปอะไรเงี้ยนะ มันก็จะยังอยู่ไงครับ ก็ จะได้ช่วยเหลือคนอื่นต่อไปเนาะ ก็ไม่ได้ อยากจะร่ำรวยอะไร มากมายนะครับ แค่ สร้างบอทแล้วก็ทำให้ตัวเองเนี่ย happy มีความสุข ครอบครัวมีความสุข มีรายได้มากพอ แล้วก็เผื่อแผ่ให้ทุกคนที่มาเป็น ผู้ติดตาม Subscribe เนี่ยนะครับ มาใช้บอทแล้วก็มีความสุขไปด้วยกันเนาะ พอมีเงินแล้วก็เราก็ ช่วยเหลือผู้อื่นนะครับ อย่างน้อยก็ซื้อข้าวซื้อของให้แม่ค้า ทำบุญ ซื้อของแจกคนนู้นคนนี้อย่างเงี้ยนะครับ ประมาณนี้ก็โอเคแล้วนะครับ อ่ะก็มาสู้กันไปด้วยกันเนาะ วันนี้ก็น่าจะประมาณนี้ครับ วันนี้จะเศร้านิดนึงนะ แต่ว่าก็ยังทำงานต่อไป ครับ โอเคครับ งั้นก็วันนี้ประมาณนี้ครับ เจอกันใหม่พรุ่งนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย